วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งแบตเตอรี่ของเจ้าตัว navbow มาดูกันว่าต้องทำไงบ้าง ไป นี่นะครับผมอย่างแรกเลยในกล่องเขาก็จะให้อะแดปเตอร์กับตัวแบตเตอรี่มานะครับ อันนี้แบตเตอรี่ของเจ้าตัว navbow นะครับ 158 วัตต์ใช้ได้ 1 ชั่วโมงเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราแกะแบตเตอรี่กันก่อนครับ และนี่นะครับผมคือหน้าตาของเจ้าตัวแบตเตอรี่ของ navbow นะครับ นี่ 158 วัตต์แบบนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันนี่ขั้นตอนแรกนะครับ เราเปิดเคสของเจ้าตัว navbow ออกมาเลย แล้วข้างในตัวเครื่องนะครับเขาจะมีขั้วบวกขั้วลบบอกว่าให้เราใส่ด้านไหนนะครับ มาเดี๋ยวเราใส่กันเลยนี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันนี่ เราแกะเคสของแบตเตอรี่ออกมาก่อนนะครับเขาจะมีเคส Sublue มาให้แบบนี้ จุดสังเกตง่ายๆนะครับในการใส่แบตที่ถูกต้องคือนี่โลโก้ Sublue สีแดงมันจะอยู่ด้านบนแค่นั้นง่าย ๆเลย มาเราก็ใส่เลย กดลงไป นี่ให้มันแก๊ก ถ้าแก๊กแบบนี้ถือว่าใส่ถูกต้องแล้วนะครับ นี่แค่นี้เลยแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยนะครับ นี่แค่นี้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วครับผม วิธีถอดก็ง่ายมากก็เหมือนเดิมเลยครับ แกะเคสออก แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่เขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ตรงนี้ กดให้มันเด้ง นี่แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ ข้อควรระวังสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมคือเราไม่ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้ในน้ำเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไม่ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ขณะที่มือเราเปียกเวลาเราถอดแบตนะครับผมเราก็ต้องเช็ดแบตให้แห้งนะครับผมเพื่อกันสนิมเขียวที่เกิดจากคลอรีนอะไรพวกนี้ประมาณนี้ใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมถ้าอยากให้มาสอนใส่รุ่นไหนสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ